ผมพูดตรงๆประชาชนไม่มีที่พึ่งสุดท้ายก็ต้องไปพึ่งทหารเพราะทหารเขายืนในหลักการว่าต้องรักษาอธิปไตยของประเทศชาติ เย็นวันที่5มิถุนาให้ภูมิธรรมไปเจรจาที่อรัญญประเทศโดยที่เป็นการเจรจากับตัวแทนของฝั่งเขมรนั่นคือรัฐมนตรีกลาโหมของเขมรเช้าวันที่6ภูมิธรรมออกมาให้สัมภาษณ์น่าเกลียดมากพี่น้องอยากจะให้เขมรถอนกำลังออกไปแม้อยู่ที่ศาลาตรีมุขก็ยอมรับได้ พี่น้อง คำว่าศาลาตรีมุข มันคือพื้นที่รอยต่อ3ประเทศ มันเป็นพื้นที่ที่3ประเทศใช้ร่วมกันโดยที่ประเทศไทยเป็นผู้สร้างให้ แต่มันยอมให้ทหารเขมรไปอยู่ที่ศาลาตรีมุขแล้วก็ถ้าว่าตรงนั้นมันยังมีส่วนกับประเทศไทยอยู่มันก็ยังยอมพี่น้องสิ อย่างนี้ต้องโห่มาเลยพี่น้องเอ๋ย หลังจากนั้นแล้วเมื่อภูมิธรรมเจรจากับรัฐมนตรีกลาโหมของเขมรเมื่อวานนี้วันที่6รัฐมนตรีกลาโหมเขมรแถลงออกมาเรียบร้อยแล้วไม่สนใจนะฮะทุกอย่างให้ไปเจอที่ศาลโลก จบเลยฮะ จนกระทั่งเช้าวันนี้ ภูมิธรรมเพิ่งจะแถลงพอเข้าเนื้อเข้าหนังหน่อยคุณใช้เวลากว่าจะให้ประชาชน ผมก็ไม่มั่นใจว่าคำแถลงของรัฐมนตรีกลาโหมของภูมิธรรมมันจะน่าเชื่อถือแค่ไหนแม้จะให้อำนาจทหารในการจัดการแม้จะประกาศว่าสนับสนุนทหารอย่างเต็มที่ในการปกป้องอธิปไตยแต่สิ่งที่พี่น้องต้องเข้าใจว่า นี่คือคำแถลงของภูมิธรรม ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและรองนายกรัฐมนตรีไม่ใช่เป็นคำแถลงของรัฐบาลไทยดังนั้นหน้าที่ของรัฐบาลชุดนี้คุณต้องแถลงในนามของรัฐบาลไทยเท่านั้นถึงจะน่าเชื่อถือ